เมียฝรั่งนั่งเม้าท์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
เจอกันอีก
ะ
ะ
แล้วแม่แม่เมียเมียฝรั่ง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมียฝรั่งนั่ง
ฝรั่ง
นั่งมา
มา
นั่งมา จับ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 
จับแจ๊บอะไรล่ะคะจับแจ๊บ
มาค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ขอ
เมาไงคะจับจับ
เราไม่ได้เจอกันหนึ่งสัปดาห์มีเรื่องอะไรให้เมากันบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ปวดหัวค่ะมีเรื่องสืบเยอะมาก
กลับมาแล้วนะคะ คลิปนี้อยู่ค่ะ
เยอะค่ะเยอะ
ช่วงนี้มีอะไรให้คุยเยอะเลยใช่ไหมคะ ที่สำคัญ
เรื่องสามีค่ะเมาส์มอย
ใช่
เรื่องจาก
หน้าเมามากค่ะ
ขอเมาส์สามีค่ะ
ชอบอวดผัวให้ฉันอวดก่อนได้ไหม
เอาอวดอวดอวดมา
ฉัน
หวดเลยค่ะเต็มที่
อ่ะ
ยอมทุกอย่าง
เลยค่ะ
ฉันคิดว่าฉันสวยเอ้ยฉันก็ไม่ได้คิดว่าฉันสวยแต่ผัวฉันต่อมหูฉันทุกวัน5 ปีว่าฉันสวย You don't need makeup honey you so beautiful มองกระโดดนี้
อืม
โอ้
ได้เหรอ บวก
ค่
หัวชมไง
หนึ่งค่ะแม่บวกหนึ่ง
ะ
เหมือนกันทางนี้ถ้าแต่งหน้าลบออกเลยอ่ะ
อืม
แต่ถ้าจะเป็น culture shock สำหรับเมย์นะ6
อืม
เข้าปีที่6เนี่ยเข้าปีที่6ถอดกางเกงทิ้งไว้ข้างเตียงทุกวัน ก่อนจะนอนเนี่ยถอดกางเกง
เขาอาจจะให้ดูต่างหน้ามั้งแม่
รีบไปไหนหรือ
ไม่แปลกเปล่าวะ
ทิ้งไว้ข้างเตียงทุกวัน
ไปทำงานแล้วนะที่รักทิ้งกางเกงในเอาไว้ให้
เปล่าที่ถอดกางเกงไปเพื่อไปทำอะไรหรือเปล่า
ไม่แปลกไม่แปลก
ไม่ใช่ถอดกางเหลือแต่แค่กางเกงนอนเหลือแค่กางเกงชิ้นเดียวนอนแต่ถอดชุดอะไรทุกอย่างออกอะไรเงี้ยใช่แต่เดินไปใส่ชุดใหม่เพื่อออกไปนั่งกินกาแฟนะไม่ใส่ชุดเดิม
เป็นเกลียวไว้นะ
เป็นแบบนี้
เฮ้ยเคยทะเลาะกันเหมือนกันเคยทะเลาะกันเรื่องนี้เหมือนกันตอนคบกันใหม่ๆแบบเฮ้ยเธอเสื้อผ้าเธอจะกองตรงพื้นไม่ได้นะเก็บใส่ตะกร้าได้ไหมเขาบอกเดี๋ยวฉันก็เก็บเองแหละเดี๋ยวฉันก็เก็บเองแหละ
เป็นแบบนี้ เออเออเออ
อืมอืมอืม
เออเออเหมือนกันเหมือนกันทีนี้มองบ่นบ่นจนแบบ I told you I told you I told you I'm gonna take it I'm gonna wear it
อันนี้ตรงข้ามตรงข้าม
คือแบบ เดี๋ยวจะใส่เดี๋ยวจะใส่ ตรงข้ามยังไงคะไหนคะเมียฝรั่งน้อย
อืม
มา
เมีย
เล่าสิคะ
เกาหลีไหนบอกหน่อยสิคะ
อันนี้เป็นคนทิ้งไว้ บนพื้นค่ะแล้วคุณสามีก็
ให้ผัวเก็บ ว้ายตายแล้ว
ไป
ช็อกกว่าช็อกสามีอีกช็อกเพื่อนดิฉันเนี่ย
หัวคุณต้อง เออ เขาเพื่อนเลย
เขาช็อกฉันนะคะไม่ใช่ฉันช็อกเขา
เออเขาอาจจะช็อกคุณนะคะ
เขาช็อกฉัน บางทีเวลาไปนอนใช่ไหมใต้ผ้าห่มใช่ไหมมันร้อนเขาก็ถอดกางเกงมาค่ะ
อืม
อ๋อ
ให้เหลือให้เหลือแค่แบบชิ้นกางเกงข้างในใช่ไหมแล้วแบบ
อืมอือหือ
อืม
แล้วเราก็แบบบางทีตื่นมาแล้วก็เหมือนสามีคุณเมย์อะค่ะ
แล้ว
ต้องล้างหน้าแต่งตัวเปลี่ยนชุดใหม่ค่ะ
ไปใส่ชุดใหม่
แล้วก็ทิ้งกางเกงไว้ตรงนั้น
ชุดเดิมอยู่ตรงพื้น
เออบ้านคุณนี่ก็กลับตาลปัตรกันดีนะคะเนี่ย
อยากบอก คุณปิ่นดาวคุณปิ่นดาวอาจจะเพิ่งแต่คุณปิ่นดาวพอรู้ใช่ไหมว่าอะไรที่ผัวเราทำน่ะมันคืออยู่ในคุณแตงโม แต่อะไรที่เราทำน่ะไปอยู่ในผัวคุณแตงโมจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้นนะคุณปิ่นดาวนะอันนี้คือคุณ
อืม
คุณแตงโมคือ
แตงโม
มันจะแบบขัดกัน
ผัวพวกเรา แล้วสามีคุณแตงโมเนี่ยก็คือพวกเราเอง
เดี๋ยวก่อนเมียเดี๋ยวก่อนเมียจะเมาผัวหรือจะเมาเพื่อน
เออ
บ้านนั้นไม่รู้ใครผัวใครเมียค่ะคุณ
ขอเมาเมาเมาคุณสามีไม่ใช่เรา
หมั่นไส้มาก
อ่ะต่อค่ะ
จะเมาสามีอีกนะให้เมียเกาหลีเขาเมาอีกสักข้อหนึ่งเอาอีกสักข้อหนึ่ง
มาต่อค่ะต่อต่อ เอางี้ที่แตงโมช็อกเขา
ใช่
เออมีไหม
ดีกว่าที่แตงโมช็อกเขาคือ
เออช็อกเขาเอาให้ช็อกนะ
ที่ช็อกเขาคือทำไมเราไม่ได้เป็นแม่บ้านทำไมเราไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆแต่งตัวสวยๆแต่เราต้องทำงานเขาทำงานเพราะว่า
อ๋อ
แบบเนี้ยค่ะหมายถึงว่าเราเป็นเมียฝรั่งใช่ไหมเราก็บอกเข้าใจว่าเฮ้ยต้องเป็นคุณนายสิต้องอยู่บ้าน
ต้องได้เป็นแม่บ้านใช่ไหม
อือหือ
เฉยๆเป็นแม่บ้าน
นี่ค่ะนี่ค่ะชีวิตแม่บ้านคือชีวิตแม่บ้านเนี่ยบางคนอาจจะว่า
สวยงามยิ่งกว่านิยาย
ได้อยู่บ้านแต่งตัวสวยๆใช่ปะคะเปล่าเลยคือมันจะมีงานบ้านให้ทำ
หัวฟู
แล้วมันก็จะมีความเครียดของการเป็นแม่บ้านด้วยเพราะว่าลูกเราก็ต้องดูถ้าลูกเราอะทำอะไรไม่ดีเนี่ยมันเป็นความผิดของเราหรือเปล่า
ใช
บ้านไม่สะอาด่พอถึงมื้อละอ้าวสามีไม่มีอาหารกินมันก็เป็นความกดดันของแม่บ้านแม่บ้านที่ แต่งตัวสวยๆไปทำนั่นทำนี่
ลูกก็ต้องดูผัวก็ต้องเลี้ยง
เอ๊ะใช่เหรอ
มันน้อยมากค่ะบอกเลย
ก็นั่นไงฉันก็เลยช็อกไงทำไมฉันต้องไปทำงานเมียเกาหลีอะทำไมฉันเป็นแม่บ้านเกาหลีไม่ได้
เมียฝรั่ง
ไม่
ไม่ได้ใช่ไหม
แต่ถ้าคุณแตงโมอยู่บ้านน่ะถ้าคุณแตงโมอยู่บ้านผัวอาจจะหนักใจนะก็อย่าอยู่เลยเดี๋ยวฉันทำเดี๋ยวฉันจะทำเองค่ะ
เข้าใจ ไม่แล้วอยู่บ้านคุณอย่าฝันว่าจะแต่งตัวสวยๆค่ะเพราะพออยู่บ้านปุ๊บเราก็จะแบบตื่นขึ้นมาทำนู่นนี่หัวฟูบางทีผมยังไม่ได้หวีเลยค่ะทั้งวัน อย่าคิดค่ะแล้วว่าไปทำงานอะโอกาสแต่งตัวสวยมีเยอะกว่าเยอะค่ะคุณ
แต่พี่สาวดิฉันค่ะ ไม่จริงค่ะแต่พี่สาวดิฉันค่ะทางนั้นนะคะทางด้านเมียฝรั่งเคนตักกี้นะคะ2
จริง
ทุ่มทาลิปสติกค่ะเติมลิปค่ะ
มา
มีเรื่องอะไรจะเมาผัวไหมคะเชิญค่ะ ส่งมาค่ะ
โอ้ย เรื่องเมาส์ผัวเรื่องแรกก็คือ
ใช้ให้หมด ใช้ลิปให้หมด
เมาตัวเองก่อนว่าปกติอยู่บ้านเฉยๆอยากมี inspiration ให้ตัวเองทำอะไรคะ
แต่งหน้าทำไมคุณแต่งหน้าทำไม
แต่งหน้า
แต่งหน้าค่ะแต่งหน้าแล้วถ่ายรูปหรือไม่ก็แบบทาลิปสติกค่ะ3 ทุ่มก็ทาค่ะ
แต่งหน้าใครดู แต่งหน้าคุยกับเฮาส์
เพื่ออะไรไม่รู้
นี่พวกคุณคะเรากำลังเมาส์คุณสามีนะคะไม่ใช่เพื่อนนะคะพวกคุณลืมตัวหรือเปล่าคะ
กลับมาสามีค่ะ
กลับมาที่สามีแม่โอเค
ตอนที่ฉันแต่งงานกับสามีอะค่ะคุณดิฉันก็คิดว่า
แซวแซว
ภาษาอังกฤษฉันต้องดีขึ้น แล้วทุกคนก็จะตรีตาว่าดิฉันภาษาอังกฤษต้องดีเพราะว่ามีผัวฝรั่งภาษาอังกฤษต้องดีก็จะทุกคนก็จะแบบคาดหวังมากค่ะตอนสมัยฉันทำงานทุกคนก็จะแบบคุณเป็น
อือฮะ อือฮะ
MC งานนี้หน่อยคุณช่วยเนี่ยไปพูดกับฝรั่งคนนี้หน่อยเป็นล่ามให้หน่อยนู่นนี่นั่นคิดว่าภาษาอังกฤษฉันจะต้องดีขึ้น ไปเอาจริงๆค่ะการมีผัวฝรั่งเนี่ย ไม่ได้ช่วยให้ภาษาอังกฤษใครดีขึ้นได้อะการที่จะภาษาอังกฤษจะดีมันต้องดีด้วยตัวเอง
เชื่อค่ะ ต้องเรียนเองค่ะอย่าพึ่งผัว
<laughs> ต้องเรียนเองค่ะเพราะผัวมันจะไม่สอน
เพราะว่า อะไรคะ เขาก็จะบอ
อะไรคะ
จริง
กว่าโอเคแล้ว
คุณต้องพูดว่าเพราะว่าคุณมาคุยกับพวกฉันเป็นภาษาไทยตลอด
ดูทำดีแล้ว
ประมาณนั้น
โอ้ยคุยกับเพื่อนมากกว่าคุยกับผัว
ไม่ค่อยได้อยู่กับผัวใช่ไหมคือวันๆไม่มี
คุยกับเพื่อนมากกว่า
ไอ้นั่นเนี่ยสบาย
เวลาอยู่กับผัว อยู่แต่ใน Clubhouse อยู่แต่ใน Facebook อยู่ในแต่ Instagram
นี่คุณ
โซเชียลมีเดียล้วน
ฉันขอชาเขาฉันขอข้ามบ้าน
แม่บ้านคลับเฮาส์
ฉันขอข้ามบ้านไปที่บ้านเมียฝรั่งเคนตักกี้เขาชอบบ่นสามีเขาเรื่องสะสมขวด แล้วก็ไม่ปิดตู้
กับเปิดตู้เปิดฝาตู้
ฉันแฉ
โอ๊ยไอ้ไม่เรื่องนั้นคือเรื่องปกติเรารู้สึกว่าฝรั่งหลายคนเป็นคือชอบเก็บอะไรบางอย่างที่แบบเขารู้สึกว่า
วันนั้นอบอะไรไหมนะ วันนั้นอะไรไหมแม่เกล
เขาสบายใจกับมันอ่ะเขาก็จะพยายามเก็บเราว่าหลายๆคนเป็น
นั้น
แล้วไอ้เรื่องไม่เปิดไม่ปิดตู้เนี่ยนะคือ
You later. Don't let go.
มันมีสาเหตุ อะไรไม่รู้ว่าเหมือนว่าเปิดแล้วแล้วนางก็เดินรอยชายไปเดินไป
Mommy, mommy, what? Okay, I get it.
ลืมค่ะแล้วนางก็บอกหยิบของมาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะกลับไปปิด ผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมงก็ไม่ปิดครึ่งวันแล้วมันก็ไม่ปิดพอเข้าไปทักเขาก็บอกว่าถ้าคุณไม่ทักก็ปิดไปแล้วโอ้ยก็ฉันไม่ได้ทักไงถึงมาถึงไม่ได้ปิดเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้ว
I got it.
โอ้ย
No, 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 you sit here.
อันนี้เรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติค่ะที่ดิฉันเจอทุกวัน
วันนั้นทำอะไรไหมคะวันนั้นทำอะไรไหมคะ ในเตาอบอะค่ะ
อาหารก็ไม่ค่ะไม่ครึ่งหม้อเลยค่ะเพราะว่า นางเล่นเกมค่ะนางเปิด เตาแก๊สทิ้งไว้แล้วนางก็เดินไปเล่นเกมค่ะอาหารไหม้ครึ่งหม้อเลยค่ะไม่กินค่ะ
อ๋อ
ด่าเมียไม่ได้นะคะเพราะนางทำเองนะคะ
อืม
โชคดีไป
คุณต่อไปต่อที่คุณวันชินตันค่ะเมีย
อ่ะ ชาววอชิงตันนะคะ
ฝรั่ง ตัน
สามีฉันเหรอคะ ที่แรกๆเลยนะคะที่แบบว่าเราอ่ะผู้หญิงแบบตอนนั้นเราอยู่ไทยเราชอบแต่งตัวนิดนึงใช่ไหมแล้วเราคิดว่าเอ้ยถ้าเราได้สามีฝรั่งเนี่ยเราดูหนังไงเพราะยังไม่เคยมาอเมริกาจริงๆหนังผู้หญิงแบบวัยรุ่นอะไรเขาจะแต่งตัวเซ็กซี่แซ่บๆใส่รองเท้าส้นสูงแล้วแต่งหน้าจัดๆแล้วแต่งตัวจัดเต็มใช่ไหมคะ
อืม
เราคิดว่าผู้สามีฉันต้องแบบว่าให้ฉันแต่งตัวแบบ เซ็กซี่แน่ๆเลยพอมาถึงมันไม่ให้ฉันใส่ขาสั้นไม่ให้ใส่ แขนกะเสื้อกล้ามเสื้อใส่เดี่ยวไม่ให้ใส่ค่ะเอวลงเอวลอยคือไม่ให้เลยนะคะปิดยันคอนะคะอย่างตะกระตุ่ม แบบโชว์โชว์เลยไม่ได้เลยนะคะนอกจากใส่ชุดว่ายน้ำอันนั้นพอได้
อันนี้เข้าใจว่าตัวเองเป็นคนเดียวเป็นได้เหรอคะนู่นสามีฉันเป็นคนเดียวค่ะสามีฉันมีอยู่วันหนึ่งนะคะจะไปกินข้าวกันนะคะฉันใส่กระโปรง
แล้วก็แต่งน้องแต่งหน้า เป็นใช่ไหม
เลยเข่ามาหน่อยนึงค่ะคุณสามีบอกว่าคุณจะใส่ชุดนี้ไปกินข้าวกันเหรอฉันก็บอก
ใส่มีสักไอน้อง
อ๋อฉันจะ
โอ้ทำไมอ่ะกระโปรงค่ะธรรมดาเขาบอกว่าไปเปลี่ยนค่ะถ้าไม่เปลี่ยนนะคะเราไม่ไปกินข้าวข้างนอกบ้าน
ไม่ต้องไป
เออ
เมียฝรั่งจ๋าเมียฝรั่งจะไปดินเนอร์กับสามีเมียฝรั่งต้องใส่ชุดไทยหรือไม่กระโจงกระเบนสิจ้าเมียฝรั่งอย่าลืมข้อนี้
งงค่ะ
จงกระเบน
อย่าลืมข้อนี้ เอ
ผีเลยมึง
อ ลืมไม่ได้สิ
หรืออาจจะ ราตรี
นึกถึงอย่างอื่นไม่ได้เลย
ยาวกัน
เออ อย่าลืมว่า
พิเศษพิเศษชุดราตรียาว
เออ
อืม
เออฮะสามีอาจจะชอบวัฒนธรรมไทยก็ได้ที่เลือกเมียเป็นเมียไทยเนี่ย
โอ้
ไปได้ค่ะน่าจะมีความเป็นไปได้
ตัดภาพมาที่สามีดิฉัน ฉันเป็นคนชอบแต่งตัวไม่ได้ชอบแต่งตัวโป๊แต่ว่าเราอยู่เขาเรียกว่าอะไรเราชอบอากาศร้อนเราชอบ summer แล้วเราก็อาจจะแบบเป็นเด็กในกรอบตอนอยู่เมืองไทยเนาะ สามีฉันก็บอกว่าใส่อะไรก็ได้ใส่อะไรก็สวย ตอนท้องแหละขาแตกขาแตกเลยนะทุกคนขาแตกแบบว่าเป็นลายแทงอะลายแทงอะคือผู้หญิงทุกคนก็จะไม่ชอบอะทุกคนว่าฉันไม่ชอบใส่อย่างนี้เลยมันเห็นขาแตกฉันอะไรอย่างเงี้ยผัวตีแล้วทีนึงบะเขาให้ มันเป็น signature ที่รัก
อ๋อ
signature ก็มา
หมั่นไส้ หมั่นไส้ความอวยเมีย
signature
อืมฮึ
อ้าวฉันกดผัวฉันอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจอีกแล้วเหรอแม่
เกลียดอะ ถามเมียฝรั่งบอสตันค่ะ มีอะไรมาเมาผัวไหมคะดูผัวเขาแบบว่าน่ารัก
อ่า สมมติว่าเลิกงานแล้วเราจะนัดไปทานข้าวกันเนี่ยนางจะไม่ใส่ชุดที่นางทำงานมาทานข้าวด้วยกันนางจะต้องเอาชุดไปเปลี่ยน
เอาเหมือนกัน
อือหือ
เป็นเสื้อยืดกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือจะต้องมีกระเป๋าใบที่หนึ่งใบที่สองใส่ของไปทำงานแล้วก็ใส่เสื้อผ้าเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคือก็แค่ใส่ชุดที่ทำงานเสร็จอะมากินข้าวด้วยกันก็ได้ทำไมจะต้องมาเปลี่ยน
อืม
เยอะ
เอาไม่ได้ค่ะผู้ชายเขาไม่ได้
ไม่ได้เอออันนี้ฉันก็บอกเขาบอกว่ามันไม่ comfortable ชุดทำงานคือชุดทำงาน
มันไม่ มันไม่ได้สะดวกมันไม่ได้
อ่าอันนั้นนะคะเราไม่เข้าใจ
ดิฉันว่าเรื่องที่ฉันไม่เข้าใจผัวคุณน่ะก็คือเรื่องทาสีบ้านมากกว่าค่ะ
โอ้ใช่
อ๋อ
คุณอธิบายเรื่องนี้มาค่ะ
เมา
จะล้างรถล้างรถเอาไปยัง
อันนั้นเป็นเรื่อง
เออกำลังรถ
ล้างรถ
เมาเนี่ยอันแรกเลยก็คือเรื่องล้างรถ
Baby
สามีดิฉันเนี่ยจะต้องตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อมาล้างรถแล้วล้างรถของนางอ่ะไม่ใช่ล้างรถธรรมดา
หลอนนะหลอนนะตีสี่อะ
การล้าง วันสองวันตี 4ค่ะเพราะว่าต้องล้างก่อนแดดมา
ทำไมอ่ะ
มันถึงมีสุขภาพเพราะว่าแดดส่องมาเนี่ย ไอละอองน้ำเนี่ย
วิตามินดีป่ะ
ภาพค่ะคุณ
อือหือ
ก็ต้องแบบ ล้างกันตั้งแต่ตี 4ถ้าไม่มี
ค่ะ
กาลาชนะคะ ค่ะเซอร์ไพรส์ค่ะ
เลิศ มากค่ะ
เซอร์ไพรส์มากค่ะ
ร้อนมากเอารถไป
มาค่ะ
ต้องบ้าน
ดิฉันไม่ชอบกดชักโครกค่ะ
บ้านสีบ้านเปลี่ยนตลอด
ขอพูด
หนักหรือเบาคะคุณ
สามีคุณไม่ชอบอะไรนะ
ไม่ชอบกดชักโครก
ค่ะ
หนักหรือเบาหนักหรือเบา
เบาเบา บางทีเผลอหนักก็ลืมกดนะ
แล้วไป มาค่ะดิฉันมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ดิฉันก็เคยคิดว่า ฝรั่งเนี่ยต้องตรงต่อเวลา มากๆอะไรเงี้ยคือแบบนัด10 โมงต้องมา10 โมงอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องตรงค่ะส่วนใหญ่ตรง
ปรากฏว่าสามีดิฉันไม่ค่ะสามีดิฉันไม่เป็นคนแบบนั้นอ้าวเซอร์ไพรส์บีกู
ทางนี้ซีเรียสนะ
นัดกันเนี่ยถ้านัดกัน10 โมงเนี่ยนะคะนู่นกว่าฉันได้เจอนางก็เที่ยงอะค่ะแล้วนางก็จะแบบ
จริงเหรอ
โอ้อันนี้เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์
เฮ้ยนางอยู่ไทยนานไง
ไป
ไทยเมืองไทยนาน
แม่เกล เขานางอยู่เมืองไทยนานไงเออ
นางอยู่ไทยนานนางกลายเป็นคนไทย
อ่า
ไม่ได้ อยู่ไทยนานเนี่ย
นัดกัน10 โมงไม่มีจริงค่ะมาเที่ยงค่ะนัด10 โมงมาเที่ยงจะออกจากบ้านแล้วนี่คือยังอยู่บนที่นอนหรือเปล่าก็ไม่รู้ดิฉันโดนอย่างนี้ประจ
ชอบอะค่ะ
ไว้
ำแต่ว่าดิฉันมีวิธีแก้ปัญหาค่ะคุณ
Yeah โอ้ยเฉย
คุณรู้ไหมดิฉันทำยังไง
นัดก่อนเวลา
เนี่ย
ทำไงคะ
นัดนาง10 โมงดิฉันบอกว่า8 โมงนะจ๊ะที่รัก แล้วเดี๋ยวฉันก็จะได้10 โมงตามที่ต้องการ
อืม
เวลาไป
2 ชั่วโมงแม่ประหนึ่งดาราเลย
No
โอ้ย2
นะ
ชั่วโมงเป็นเรื่องปกติค่ะคุณ2 ชั่วโมงนี่ปกติบางทีครึ่งวันนะคะ
อ๋อ ดิฉัน
เฮ้ย
ครึ่งวันนะคะ
ต้องเปลี่ยน location
really
หายไป
นะคะเพราะลูกสาวดิฉันวิ่งออกมาเล่นข้างนอกค่ะ
you ทับป่ะป่ะ
มันเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยเรานึกว่าฝรั่งทุกคนจะแบบตรงต่อเวลาไม่ใช่ค่ะ
really อ๋อ sure เฮ้ยแต่ทางนี้ไม่ได้นะถ้าเวลาไม่ตรงอ่ะโดนทางเนี้ย
เลิศค่ะเลิศค่ะแต่ละคน
ใช
ซีเรีย่สอืม
ฉันก็โดนค่ะแม้แต่บอกว่าถ้าบอกว่าจะออกบ้านอีก5 นาทีนะถ้า 6 นาทีฉันก็จะโดนดุอะค่ะ
เฮ้
นั่นไงฝรั่งปกติไง
เออจริงทางเนี้ยสายไม่
เหมือน
คุณ
ได้
กัน เรื่องเวลานี่ไม่ได้
ใครอยากมีสามีแบบดิฉันบ้างอะไรก็ได้ง่ายๆแต่คุณต้องระวังไว้ด้วยนะเซอร์ไพรส์ก็คืองอนงอนทีหลัง
หย่อน
อ๋อ
ในชีวิตนี้อะไร
ได้ด้วย
นิสัยคนไทยมากเลยนะคะคุณนิสัยแบบหนุ่มเกาหลีมากเลยแบบเหมือนหนังรักเกาหลีอะไรเงี้ย
ก็ได้ง่าย
เขาไปอยู่เกาหลีนาน
ๆไม่อยู่สามีฉันอยากอยู่เกาหลีนานโอ้ยข้ามชาติไปหมดแล้วใช่
นะ
What?
กลายเป็นหนุ่มเกาหลีไปแล้ว
แต่ว่าอะไรก็ได้ง่ายๆ เมียจะแต่งตัวยังไงก็ได้ง่ายๆกินอะไรก็ได้ง่ายๆ
I see baby ง่ายๆนึกถึงไอ้นี่เลยเมียซีศิวัตรเลย
ดีจัง
เออ
บ่นผัวอะไรก็ได้ง่ายๆเออ
ซีกับบี้ใช่ไหม อะไรก็ได้ง่ายๆเออ
อันนี้ก็คือคร่าวๆที่มีเมีย ฝรั่งแต่ละคนได้เจอได้ช็อกกันไปนะคะแล้วก็อาจจะเป็นสาร
เมา
พักกับความผัว
ได้ช็อกกันไปได้เมาส์กันไป
ใช่มานั่งเมามอยสามี
อือหือ
มานั่งเมามอยผัว
ยังไงต่อ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
จบไม่ลง
สามีแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะดิฉันรายงานจากทางด้านหลังบ้านค่ะอากาศดีมากวันนี้ก็
ค่ะ
เดี๋ยวดิฉันต้องไปเล่นกับลูกแล้วค่ะลูกอยากวิ่งอยากออกมาข้างนอกแล้วค่ะ
ดิฉันต้องไปดูลูกค่ะดูสามีสามีกลับมาแล้วค่ะ
รับลูกที่โรงเรียน
คุณต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณเมียฝรั่งวอชิงตันตอนนี้เขาป่วยนะคะ
ค่ะลูกดิฉันไอค่ะ ดิฉันไม่
ค่ะ
เดี๋ยวฉันต้องไปล้างจานทำกับข้าวหุงข้าวสำหรับมื้อเย็นนะคะคุณใช้เวลาเหมือนกัน
ป่วยแต่ลูกดิฉันป่วย ค่ะ
ต้องไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะทุก
ค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นไว้
คน
อย่าลืมนะคะ
คุยกันใหม่นะคะ
โอเค
ตามพวก
สำหรับ
กดไล
เราด้วยนะ
อย่าลืมกด
ค์
ไปก่อน
ไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
กด subscribe แล้วก็กดแชร์ไปเยอะๆนะคะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่านินทาผัวนะ